วันทั้งวันยาวไปจนถึงปีใหม่ครับเรียกว่าน่าจะต้องตาค้างกันทั้งแฟนบอลคนทำคอนเทนต์และที่สำคัญที่สุดคือนักฟุตบอลในสนามครับ ซึ่งเลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นคู่ปรับในวัน Boxing Day ที่มาถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับเพราะเป็นศึกชิงรองจ่าฝูงและก็วัดกันยาวๆเลยครับว่าทีมไหนจะมีโมเมนตัมไปบี้กับลิเวอร์พูลจนถึงช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลได้เดิมพันสูงเหมือนกันนะครับเกมปิดท้ายซีซั่นที่แล้วเนี่ยยูไนเต็ดบุกไปชนะ 2-0 ซึ่งเจสซี่ลินการ์ดยิงประตูปิดท้ายและก็พาทีมไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้นะฮะเกมนี้ก็เช่นกันนะครับโอเลกุนาโซชายังยอมรับว่ายูไนเต็ดของเขาต้องไปทีละเกมครับอย่าเพิ่งไปดูตารางคะแนนหรือไปดูว่าเกมนี้สำคัญกว่าเกมไหนนะครับแต่ว่าการเลือกผู้เล่นลงสนามที่โซชาบอกใบไว้เนี่ยก็คือการเลือกผู้เล่นที่ฟิตที่สุดก่อนนะครับซึ่งยูไนเต็ดต้องมารอลุ้นความฟิตของสกอตต์แม็กโทมิเน่แล้วก็แอรอนวานบิซาก้าครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยสำคัญทั้งคู่ครับสำหรับเกมนัดนี้แม็กซอสต้องบี้ชิงจังหวะในแผงแดนกลางกับวิลเฟรดเอ็นดีดีขณะที่วันบิซาก้าต้องรับมือกับความพลิ้วของฮาร์วีย์บาร์นส์ทางฝั่งซ้ายด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับยูไนเต็ดก็ไม่ได้มีปัญหาในการจัดทีมอื่นๆนะครับโซชาสามารถเลือกนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงเล่นได้ครับแต่ก็ต้องบริหารให้ดีนะครับเพราะว่าจากนี้ไปก็มีอีก4เกมที่รออยู่ครับไม่ว่าจะเป็นเกมลีกกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สในช่วงกลางสัปดาห์แอสตันวิลล่าในช่วงปีใหม่นะครับต่อด้วยลีกคัพรอบรองชนะเลิศกับแมนซิตี้และก็ FA คัพรอบ3กับวัตฟอร์ดก่อนที่จะไปถึงศึกแดงเดือดกับลิเวอร์พูลในช่วงกลางเดือนหน้าครับ ยังไงก็ตามนะครับก็ต้องยอมรับว่าเกมกับเลสเตอร์สำคัญจริงๆในหลายมิติครับเพราะถ้าเอาชนะทีมจิ้งจอกสยามได้เนี่ยยูไนเต็ดก็จะไม่เหลือใครที่คั่นกลางระหว่างพวกเขากับลิเวอร์พูลได้อีกแล้วนะครับเรื่องนี้พอลเมอร์สันกูรูแห่ง Sky Sports และอดีตนักเตะของอาร์เซนอลก็บอกว่าถ้ายูไนเต็ดชนะเกมนี้เนี่ยนั่นหมายถึงการแสดงให้เห็นว่าพวกเขาดีพอที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับและก็จะเป็นชัยชนะที่สำคัญกว่าเกมเจอลีดส์ยูไนเต็ดด้วยนะครับเมอร์สันมองว่าแมนซิตี้เนี่ยยังต้อง rotation นักเตะอีกหลายรายการครับโดยเฉพาะการต้องเบนความสนใจไปลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังครับขณะที่ยูไนเต็ดน่าจะให้ความสำคัญกับโปรแกรมในลีกมากกว่ายูโรปาลีกครับอย่างไรก็ตามนะครับเมอร์สันก็ยอมรับว่าตำแหน่งที่ยูไนเต็ดอาจจะต้องเสริมให้ปึกอีกหน่อยครับถ้าจะไปบี้กับลิเวอร์พูลในมุมมองของเมอร์สันเองก็คือเซนเตอร์แบ็กครับเมอร์สันยังบอกอีกด้วยนะครับว่าปกติแล้วทีมที่พยายามจะไปบุกใส่เลสเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโดนฤทธิ์เกมโต้กลับของเบรนแดน โรเจอร์สเล่นงานครับและถ้าสังเกตดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเลสเตอร์ก็มักจะแพ้เกมส่วนใหญ่ในบ้านด้วยนะครับและก็จะแพ้ให้กับทีมที่มาตั้งรับใส่พวกเขานั่นเองครับซึ่งดูนะครับว่ายูไนเต็ดนั้นจะมาในกลยุทธ์แบบไหนโซชาจะวางหมากแบบไหนนะครับซึ่งทางที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการระมัดระวังตัวกันทั้งคู่ครับแล้วก็ฉวยโอกาสเมื่อคู่ต่อสู้พลาดเหมือนกับเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของเมื่อซีซั่นที่แล้วครับ ทั้งนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ายูไนเต็ดยังคงต้องลุ้นกับการสร้างทีมต่อเนื่องทั้งในระยะยาวและก็ระยะสั้นโดยเฉพาะการเสริมทีมตำแหน่งที่ยังขาดอยู่ครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับจอห์นฮาร์ตสันครับอดีตศูนย์หน้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ออกมาทำให้แฟนผีใจสั่นอีกแล้วนะครับเพราะพยายามเชียร์ให้ยูไนเต็ดไปดึงเดคลนไรซ์มาให้ได้ครับแม้ว่าเวลานี้เนี่ยไรซ์จะมีข่าวโยงจนจะจ่อย้ายไปเชลซีอยู่แล้วก็ตามนะครับโดยฮาร์สันเชื่อว่าจะมีอีกหลายทีมที่พูดถึงไรซ์ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมครับและโดยส่วนตัวของฮาร์สันแล้วเนี่ยไรซ์ก็ดูดีกว่าทั้งเฟร็ดแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับและยูไนเต็ดเองก็ต้องหานักเตะที่มาเล่นแล้วเปล่งประกายเหมือนกับบรูโน่เฟอร์นันเดสครับเพราะเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าปอปอกบาจะเล่นดีเกมไหนหรือว่าเล่นแย่ในเกมไหนครับงานนี้ฮาร์สันก็เชียร์ขาดใจครับโดยบอกว่าถ้ายูไนเต็ดได้ตัวไรซ์ไปเนี่ยก็จะเป็นการสัญญาที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนครับและโซชาจะต้องชอบการเล่นของไรซ์ครับซึ่งแม้ว่าเวลานี้เนี่ยเชลซีจะเป็นต่อในการเจรจานะครับแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหรือว่าถ้ายูไนเต็ดมีเงินพอสำหรับเวสต์แฮมพวกเขาก็มีสิทธิ์คว้าตัวกลางรับรายนี้มาค้าแข้งที่แมนเชสเตอร์เช่นกันครับขอตอบปัญหาคาใจของหลายท่านนะครับว่ามอยส์ไคเซโดดาวรุ่งชาวเอกวาดอร์และว่าที่นักเตะใหม่ของเราเนี่ยเล่นตำแหน่งไหนกันแน่ครับผมขอหยิบยกตรงนี้มาจาก World Football Index นะครับโดยตำแหน่งประจำของไคเซโดคือกองกลางตัวรับซึ่งเขาเล่นมาตั้งแต่สมัยเยาวชนแล้วนะครับโดยในระบบ 4-3-3 นี่คือเซร์คิโอ บุสเกตส์แห่งเอกวาดอร์เลยครับแต่เมื่อขึ้นสู่ทีมชุด U20 ครับเขาขยับมาเล่นเป็น Box to Box และสามารถขยับมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้เช่นกันนะครับโดยมีจุดเด่นที่การจ่ายบอลยาวการเข้าสกัดบอลการอ่านเกมและการยิงไกลครับยูไนเต็ดสามารถจับเขาเล่นเป็นกลางรับก็ได้ครับเพราะเคยมีคนบอกว่าเขาเล่นเหมือนกับเอ็นโกโลกองเต้เช่นกันหรือว่าจะทำเกมแบบปอป็อกบาก็สามารถเล่นได้ครับหรือแม้แต่ยืนเป็นฟิลตัวรับแบบบุสเกตอย่างที่บอกไปนะฮะและจุดเด่นของไคเซโดนั้นก็ไม่ได้อยู่ที่สรีระนะครับแต่อยู่ที่ความฉลาดในการเล่นหรือว่า IQ ฟุตบอลครับที่สำคัญครับในทีมระดับเยาวชนครับไคเซโดมีความเป็นผู้นำสูงมากมีลักษณะเหมือนกับวาทยากรในวงโยธวาทิตครับเป็นผู้เล่นที่กำกับเพื่อนร่วมทีมทั้งสนามทั้งหมดทั้งมวลครับการเล่นหลายมิติของเขาและความเป็นผู้นำครับน่าจะทำให้โซชาค่อนข้างชอบและอยากดึงมาร่วมทีมครับซึ่งเวลานี้ครับยูไนเต็ดยังคงต้องจัดการเรื่องเอกสารขั้นสุดท้ายตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่ก่อนจะเซ็นสัญญามาร่วมทีมครับว่าแล้วเนี่ยก็อยากเห็นเจ้าหนุ่มไคเซโดย้ายมาชูเสื้อปีศาจแดงเร็วๆซะแล้วครับอย่าลืมลุ้นเกม Boxing Day ด้วยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมช่องทางการติดต่อครับอยากคุยกันส่วนตัวเรื่องปีศาจแดงก็แอดมาที่ไลน์ @นัดดูบอลครับผมรอคุยกับทุกท่านอยู่นะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัว Manchester United ครับ
Suzuki Way of Life.